ข้อบ่งบอกให้รู้ว่าไอ้ศรัทธาหัวเต่านี่มันโผล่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 นะ <laughs> เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือการทำงานของเราอ่ะตอนนี้เราต้องมุ่งนะมุ่งให้ถึงที่สุดนะเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ้คนตื่นกรรมอ่ะเพราะมันทำลายรากฐานประเพณีมันกำลังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเยาวชนให้สู่ความก้าวร้าว เพื่ออะไร คือผู้ปกครองบางคนน่ะ ไม่รู้เรื่องหรอกคิดว่าตัวเองถูกใจแล้วนี่แหละคือการพ้นทุกข์มันไม่ใช่นะ ถามหน่อยไปฟังเนี่ยพ้นทุกข์สนุกเพราะไปตามแรงกิเลสพอมานอนนี่มันกลับมานอนมันทุกข์อยู่เหมือนเดิมไหมอ่ะ ไม่ใช่ ฟังเพื่อพ้นทุกข์ แต่ถ้าคำธรรมะของพระพุทธเจ้าสู่โลกุตตรธรรมนะ เพื่อปฏิบัติให้เห็นความเกิดดับของจิตนำพาสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ใช่ไป ฟังแล้วเพื่อความพ้นทุกข์ไอ้นั่นแล้วแฝงด้วยการทำลายอริยประเพณีอันงดงามของชาวไทยชาวพุทธด้อยค่าการบวชด้อยค่าสรีระสังขารเปรียบสรีระสังขารครูบาอาจารย์ที่ไม่เน่าเปื่อยเป็นหมาดูดิ เราอย่าไปไม่ใช่ทำปลุกปลุกโผล่โผล่นะถ้าตีแล้วตีให้ล้ม ตีแล้วตีให้ล้มไม่ใช่พอเขาพูดดีหน่อยให้อภัยเถอะไอ้อย่างนั้นน่ะคือปัญญาต่ำนั่นน่ะเขาไม่ได้คิดอย่างเรานะเขามีเป้าหมายอุดมการณ์จิตวิญญาณของเขานะ บอกให้รู้เสียก่อนนะ นั่นแหละ คือสิ่งที่เราอ่ะบางครั้งบางครานี่คือ ลูกตถาคตก็มาแรงเหมือนเดิม <laughs> ก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าอ่ะไม่ใช่ฟังแล้วสนุกนั่นคือการพ้นทุกข์กลับไปนอนแล้วดูที่มันทุกข์อยู่เหมือนเดิมไหมล่ะ แต่ สิ่งที่แฝงด้วยคำพูดในการที่ให้พูดคำหยาบก็ดีในการอะไรก็ดี นั่นแหละคือการปลูกฝังลูกหลานของเราต่อไปที่จะเป็นอันตราย เขาเรียกว่าการทำลายรากฐานเอกลักษณ์ประเพณีอันงดงาม เราเป็นผู้ใหญ่อะเราฟังแล้วเราไม่เคยนึกเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนสู่ลูกของเราอะ เราไม่ค่อยคิดกันนะ ไม่ค่อยคิดกันลูกมันไปโรงเรียนมันก็พูดมึงกูตามปกติของมันอยู่แล้วแล้วก็ตามปกติของเด็กแต่ถ้ามีผู้ใหญ่ช่วยเสริมเข้าไปอ่ะมันขวางลึกนะ เห็นไหมที่คนตื่นกรรมอ่ะมันบอกว่า ถ้าพ่อแม่พูดมึงกูกับมึงก็พูดมึงกูกลับไปได้อะไรเงี้ย คือมันชั่วไหมอ่ะนั่นน่ะมันสารเลวนั่นน่ะ มันสารเลวนะแต่พวกเรากลับไปถูกใจอ่ะ เมื่อ กี้ลูกตถาคตเข้าไปจัดในรายการของอะไรในรายการ TikTok คนเข้ามาดูเยอะ เยอะมาก แต่คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์อ่ะ 98% เป็นพวก ที่ไม่ได้นับถือพุทธเข้ามาด่าอย่างเดียวทั้งที่ลูกตถาคตก็ไม่เคยไปว่าอะไรเขาอ่ะแต่เขาเห็นพระออกมาพูดเขาด่าอย่างเดียวอ่ะ นั่นก็ข้อบ่งบอกอยู่แล้ว ข้อ บ่งบอกอยู่แล้วนี่ทั้งเราไม่เคยไปว่าอะไรเขาไม่เคยอะไรเขาอะไรเงี้ยและเขาเข้ามาถึงเขาไม่ได้ขวางอ่ะเขาด่าอย่างเดียวด่าอย่างเงี้ย 98% อ่ะคนดูเยอะนะ นั่นก็ข้อบ่งบอกอยู่แล้วว่าใน TikTok เขาตั้งทีมไว้เพื่อทำลายพระพุทธศาสนาแต่ชาวพุทธเรานี่ไปจัดใน TikTok ก็แค่แก้ผ้าโชว์ นุ่งกางเกงในตัวเดียวที่โชว์มีอยู่แค่นั้นแหละ นี่ เรื่องจริง จริงไหมแต่ของเขาไม่ได้เลยพระโผล่เข้าไปใน TikTok เมื่อไรเนี่ยโอ้ยเขาไม่กวางแล้วเขาด่าอย่างเดียว <laughs> ลูกตถาคตก็เลยบอกว่า ใน TikTok นี่ถ้าจะติดตามให้ติดตามที่ลูกตถาคตส่งเสริมพระพุทธศาสนา การที่ประกาศตัวของลูกตถาคตในวันนี้นะ จะมีการโจมตีอะไรมากมายแต่อย่าไปสนนะอย่าไปสน ไม่ต้องไปสนหรอก ไม่ต้องไปสนอะไรทั้งนั้นนะหมายความว่าเขาประกาศว่าเอ้าไหนว่าลาสิกขาไปแล้ว ก็อย่าไป ตอบโต้เพราะมัน มีอะไรรู้ไหม มันมีข้อธรรมวินัยบางอย่างอยู่ ถ้าไม่รู้ก็นิ่งเสียอย่าไปทำอวดรู้ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นนี่การทำหน้าที่ของเราหลายอย่างหลายประการแต่คนไทยพุทธเรานี่บางทีไม่รู้ความจริงแล้วก็ พอเขาคอมเมนต์มาในการด่าหน่อยก็รุมด่าตามเขาคอมเมนต์เพื่อให้เสื่อมศรัทธาก็เสื่อมศรัทธาตามคือเราไม่ใช่ความคิดของตัวเราเองว่า คนทำงานในการปกป้องชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยคือเขาต้องสละได้ทุกอย่าง วันนี้ก็ ทนายอนันตชัยนะโทรเข้ามาเมื่อตอนเย็นเนี่ย ก็โทรเข้ามาคุยถึงเรื่องที่ว่า คนตื่นกรรม กำลังทำลายพื้นฐานของลูกหลานชาวพุทธ อย่างไรก็ต้องจัดการให้ได้ นะต้องจัดการให้ได้ไม่ใช่อาตมาเอามาแอบอ้างเด้ นะ แต่ส่วนความรู้สึกของเขาบางอย่างที่เขาขัด เขารู้สึกอึดอัดใจต่อต่างศาสนาบางศาสนาเราต้องยกเว้นนะเราอย่าเอาไปรวมกันพวกเรานี่ชอบรวม เห็นแล้วแหละ เข้ามาคอมเมนต์นี่ชอบรวมชอบด่าไปอย่างโน้นอย่างนี้ขนาดเราโพสต์อย่างเนี้ยมันยังด่าไปถึงเรื่องโน้นอ่ะ นี่คือพวกเราอ่ะคือแยกแยะไม่เป็นไง แยกแยะไม่เป็น ไอ้นั่นคือความรู้สึกส่วนตัวของเขาเราต้องแยกแยะให้เป็นด้วย แยกแยะให้เป็นทำไมอ่ะทนายอนันตชัยถึงกล้าออกมาพูดถึงพระสามรูปถึงอะไรต่ออะไร ไม่ใช่เพราะอาตมาทำคลิปในการขอโทษขออภัยอ่ะ บางคนเนี่ยโอ้ยหมดศรัทธาต่ออาตมาเห็นว่าทำงานขอโทษขออภัยต่อทนายอนันตชัยอย่างโน้นอย่างนี้ทั้งที่เขาไปขวักไขว่ต่างศาสนา ไอ้นั่นมัน คนละเรื่อง แต่การที่อาตมาทำคลิปนั้นอ่ะหนึ่งทนายอนันตชัยทำงานมานานไม่เคยมาด่าลูกตถาคต มีแต่ลูกตถาคตด่า พอเขาท้วงติงมา เราเห็นว่าเหมาะสมที่สมควรที่จะขอโทษขออภัยเพื่ออะไรเราทำขอโทษขออภัยเพื่ออะไรรู้ไหม รู้ไหม ถ้าเราขอโทษขออภัยทั้งที่เขาไม่เคยว่าเราเลย เท่ากับเปิดทางให้เขาได้พูดถึงเราบ้าง พอเราขอโทษขออภัยแล้วทนายอนันตชัยมหาหมีก็พูดถึงลูกตถาคตพูดถึง พระสามรูปที่ออกมาปกป้องศาสนาเห็นไหมล่ะ นั่นแหละ คือเราอ่านเกมอะไรบางอย่างไม่เป็นไง ก็เลยคิดว่าโอ้ยลูกตถาคตเนี่ยยอมไปขอโทษขออะไรเงี้ยคือความคิดแบบต่ำๆมันนะพูดตรงๆนะ คือมอง วิสัยทัศน์ในการเกมตอนการต่อสู้ ไม่เป็นนะ เราเลิกได้แล้ว ความคิดส่วนตัวน่ะ ความคิดที่ยังตามไม่ทันน่ะเลิกเสียเรามารวมกันข้างหน้าเถอะ มารวมกันข้างหน้า อย่าคิดว่าลูกตถาคตอยู่อย่างนี้ไม่ได้ประสานงานไปฝั่งหนึ่งฝั่งใดมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะเรายังรู้ไม่จริงอีกเยอะ เพราะฉะนั้นในเมื่อกรณีทนายอนันตชัยเขาอาจจะเกรงใจบางสิ่งบางอย่างต่อต่างศาสนาเราก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนของเขา แต่ในเมื่อเขามองเห็นถึงกลุ่มกระโถนกำลังทำลายจารีตประเพณีพื้นฐานอันงดงาม ของ ชาวพุทธเราเพื่อที่จะปลูกฝังให้ลูกหลานของเราเป็นคนแข็งกร้าว ต่อคุณพ่อคุณแม่ เป็นการบิดเบือนหลายสิ่งหลายประการในประเพณีชาวพุทธเรา นั่นแหละคือการทำลายรากฐานอันตรายที่สุด ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเป็นกลุ่มก้อนได้มันมาจาก รากฐานนี่ จริงไหม เนี่ยถ้าเขาทำลายรากฐานได้แล้วต่อไปอนาคตจะเป็นยังไง ใช่ไหม มีหลายท่านได้เข้ามาชมอยู่ตกใจหมดเลยพระอาจารย์บอกว่าอยู่ๆพระอาจารย์มาออกในชุดนี้ <laughs> นะคือหลายคนนะยังไม่เข้าใจอะไรก็คืออยากจะพูดวันนี้ให้รับทราบไง เดี๋ยว ข่าวการเปิดตัวของลูกตถาคตในครั้งนี้เขาจะเอาไปลงใน YouTube ในอะไรต่างๆอีกมากมาย แต่เขาจะลงในทางเสื่อมเสียดิ ว่าสิ่งที่ผ่านมาเป็นมุสาโกหกอย่างโน้นอย่างนี้จริงๆไม่ได้ขัดต่อวินัยนะสิ่งขัดต่อวินัยเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ประกาศไปอ่ะ นะเล็กๆน้อยๆจะซ้ำไปแต่เขาจะไปโจมตีให้เสื่อมเสียเราก็อย่างโง่ก็เท่ากับถือว่าเขากำลังไปประกาศให้ชาวพุทธได้รู้ว่าลูกตถาคตยังอยู่เหมือนเดิมอย่างโง่ไว้มากนักนะพวกเรา <laughs> นะ การที่โลกตถาคตได้ประกาศลาสิกขาเขาเอาไป เขาไม่ใช่นั่นนะเอาไปเปิดตามช่องต่างๆจนดังกระหึ่มไปหมดเป็นพลังให้คนหันมามองกลุ่มชาวพุทธมากขึ้นด้วยซ้ำไป โลกตถาคตประกาศเปิดตัวเขาเอาไปออกอีกเพื่อให้คนหันมาเห็นความสำคัญมากๆขึ้นไปอีก อย่างโง่มากนักพวกเราอะทำงานต่างๆอะ เราใช้ตัวเรานี่แหละเพื่อในการประกาศให้เขานำข่าวของเราไปเปิด ในช่องต่างๆเพื่อให้เขาหันกลับมามองว่ากลุ่มชาวพุทธกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> จริงไหมจริงไหมอ่ะ นะ หลายสิ่งหลายอย่างนะที่เราต้องสละตนเองเพื่อเป็นเกมการทำงาน นะ ทำไมอ่ะ ลูกตถาคตประกาศลาสิกขาทำไมข่าวดังอ่ะพอข่าวดังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคนก็หันมามองนี่ในกลุ่มปกป้องพระพุทธศาสนา จริงไหม <laughs> ทำไมอ่ะเรามองไม่เห็นตรงนั้น <laughs> ทำไมเรามองไม่เห็นตรงนั้นล่ะ ถ้าลูกตถาคตเปิดตัวขึ้นมาอีกเขาก็เอาไปตีข่าวอีก พอไปตีข่าวอย่างโน้นอย่างนี้ไปด่าโอ้ยสงสัยไปเป็นฆราวาสหาแดกหากินไม่ได้ต้องมาบวชอีกอะไรเงี้ยก็เรื่องของเขาแต่อย่างน้อยที่สุดทำให้เขาหันมามองว่ากลุ่มชาวพุทธนี้กำลังทำอะไร นั่นแหละ ยิ่งเขาไปเปิดเผยตามช่องทีวีช่องต่างๆช่องไทยนิวช่องอะไรยิ่งดีอ่ะ <laughs> เพื่อ ให้คนได้หันมารู้จักมากขึ้นนะในกลุ่มชาวพุทธของเรา <laughs> พระอาจารย์คือนักสู้ผู้หนึ่งที่รู้จักให้อภัย <laughs> คือเราให้อภัยแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็มีขอบเขตจำกัด วันนี้ทนายอนันตชัยก็โทรกันเข้ามาคุยแต่เราไม่ได้คุยเรื่องอื่นนะคุยเรื่องกลุ่มกระโถนที่กำลังทำลายศรัทธาของคนไทยนะ เราอย่าเรียกว่าทำลายศรัทธาชาวพุทธเราเรียกว่าทำลายศรัทธาของคนไทยวิถีของคนไทยนี่สรีระสังขารร่างกายของครูบาอาจารย์ไม่เน่าเปื่อยนี่มันเกิดจากการปฏิบัติเด้แต่กลุ่มกระโถนบอกว่า แม้แต่หมายังไม่เน่าเปื่อยต่างประเทศไม่เห็นเน่าเปื่อยก็มีต่างประเทศอ่ะรู้ไหมอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นอ่ะมีอยู่10 รูปนะมีอยู่10พระสงฆ์มีอยู่10 รูปที่สังขารร่างกายไม่เน่าเปื่อยในประเทศญี่ปุ่นแต่มีอยู่รูปหนึ่งที่ละสังขารใน สถานะนั่งสมาธิ เขายังนำออกมาทุกปีนะมาเปลี่ยนเครื่องทรงเปลี่ยนเสื้อผ้านี่เรื่องจริงนะ ไปดูก็เลยกันแต่ต่างประเทศเขาเรียกว่ามัมมี่เขาไม่ได้เรียกว่าสังขารไม่เน่าเปื่อยเหมือนไทยแต่เป็นพระสงฆ์นี่แหละ นั่นแหละ คือมันบิดเบือนอะไรสารพัดน่ะ ไปดู ดิ ถ้าบอกว่าสัตว์ไม่เน่าเปื่อยถ้าอยู่ขั้วโลกเหนือมันไม่เน่าเปื่อยเพราะมันอากาศมันเย็นไงมันเน่าเปื่อยไม่ได้มันไม่เหมือนเขตร้อน นั่นแหละคือการพูดแล้วพูดของเขาทำลายแต่คำพูดขออภัยไปด้วยอ่ะแต่คำพูดทำลายมันเป็นอย่างไร คำพูดที่ขออภัยมันเป็นอย่างไร เราแยกแยะให้เป็นด้วยนะ เหมือนเรื่องอาตมานี่ถ้าคนแยกแยะไม่เป็นก็ ไม่รู้อ่ะบางคนไม่รู้ในธรรมวินัยจริงๆนะ อ๋อ พอเขาด่ามาหน่อยก็ ไปเสื่อมศรัทธาตามอย่างเงี้ย คือมันน่าอดสูนะพวกชาวพุทธเรานี่คืออวด มีหลายคนนะที่บอกว่าปกป้องศาสนา มาด่าพระที่ปกป้องศาสนามาด่าพระที่อยู่แนวหน้า แต่ถามว่าพอถามถึงเรื่องทำวินัยอะไรไม่รู้เอาไม่รู้แล้วจะมาเถียงกันทำไมอ่ะ จริงอ่ะ เนี่ยคือมันหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะ หลายสิ่งหลายอย่างอ่ะ เหมือนกลุ่มกระโถนนี่คือตัวอันตรายบอกให้ซะก่อนแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่า คือ เขามีคดีล้มละลายอ่ะตามศาลฟ้องร้องอ่ะ แต่เราก็ไม่ศึกษาอีกว่าการล้มละลายของเขานี่เอาโทษอะไรได้บ้าง เมื่อก่อนเขาไม่พูดเลยนะว่าเขาอ่ะล้มละลาย แต่พอกลุ่มชาวพุทธออกมาตีแผ่ขึ้นมา เขาก็พูดออกมาในทำนองว่า ก็ถูกฟ้องล้มละลายแต่กำลังหาเงินปลดหนี้เอาและหาเงินปลดหนี้แล้วมาเอาคำว่าศาสนาพุทธเนี่ย ไป ทำคอนเทนต์ไปทำต่างๆเพื่อหาเงินไปปลดหนี้อะสิทำไมเราไม่คิดอย่างนั้นบ้าง <laughs> เขาด่าพระสงฆ์มาเท่าไรด้อยค่าพระสงฆ์มาเท่าไร การพูดเห็นไหมอ่ะกุศลาเอาตังมาถ้าตังไม่มากุศลาก็ไม่ต้องมาอะไรเงี้ยคือสิ่งเหล่านี้ทำไมอ่ะ เรามองไม่เห็นเลยว่านั่นคือการด้อยค่าพระสงฆ์เพื่อให้ชาวพุทธได้ด่าพระสงฆ์ตามแรงกิเลสแรงกิเลสของชาวพุทธ จริงไหม เรา แยกแยะไม่เป็น เพราะฉะนั้นนี่ คือสิ่งที่อาตมาทำงานน่ะคือไม่ใช่ทำเฉพาะตนหลายคนนี่สงสัยเอ๊ะลูกตถาคตนี่ทำไมไม่รวมกับกลุ่มโน้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นอะไรเงี้ย ก็เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าลูกตถาคตอ่ะอาตมานี่ไม่ได้สังกัดกลุ่มใด แต่กับทุกกลุ่มเข้าได้หมดอ่ะเข้าใจความหมายยัง ฟังออกหรือยังดีนี่ <laughs> ยังไงก็ช่วยกันนะในการลงข่าวสารข้อมูลของทนายอนันตชัย และก็ทนายธรรมราช ในการมุ่งเป้าไปสู่ตัวอะไร สู่กลุ่มกระโถนน่ะ เราต้องช่วยกันแชร์ข้อมูลเราอย่าเอาความอคติบางอย่างมาแค่นั้นน่ะ คือมัน เป็นความคิดที่วิสัยทัศน์ไม่กว้างไกลนะ ก็ เหมือนมีคนยอมคนหนึ่งอ่ะวันนี้ที่ชื่อหนุ่มไตรรงค์ธงชาติไทยอ่ะ ไปเตือน เอาคนยอมสายรุ้งอ่ะ เรามีหน้าที่แชร์ว่ะ <laughs> ก็ถูกแล้วเพราะอะไรเขาอ่านเกมทันแล้วอ๋อที่อยู่ข้างหน้านี่เขาทำงานมันเหนือกว่าที่เราคิดไง ถ้าเรา นำข้อมูลของทนายอนันตชัยมาโพสต์เราก็ช่วยแชร์อปปสนำมาโพสต์เราก็ช่วยแชร์นึกออกไหม เนี่ย ถ้าเราไม่มีการประสานพูดคุยกันน่ะอปปสจะนำของคุณโยมทนายอนันตชัย มาโพสต์ไหม <coughs> เอามาโพสต์ไหม ไม่หรอก เพราะอะไรเพราะกลัวกลุ่มชาวพุทธจะเกลียดชังอปปส เพราะรู้เท่าไม่ถึงไง อาตมาก็ เลยต้องออกมาพูดไง ก็ต้องออกมาพูดไงโอ้ยทำไมอปปสต้องไปโพสต์ของทนายอนันตชัยอย่างโน้นอย่างนี้ทั้งที่เขา ส่วนตัวเขา ไปฝักใฝ่ต่างศาสนาไอ้นั่นเลิกไว้ก่อนไอ้ตรงนั้นน่ะ มันเป็นความส่วนตัว เราอย่า เอาไปพูด เราปรึกษากันแล้ว ว่า สมควรที่จะเอามาโพสต์เอามาช่วยต่อยอดเพื่อขยายข่าวกันไหมเราปรึกษากันแล้วถึงเอามาลงนั่นน่ะ เพราะเรารู้ว่าถ้าเราไม่ปรึกษาวางแผนกันก่อนเดี๋ยวชาวพุทธก็จะเกลียดอปปส.เกลียดลูกตถาคต แต่อาตมาบอกโพสต์ไปเลยเดี๋ยวค่อยแก้ไขปัญหากับสมาชิกของเราค่อยชี้แจงเอา เข้าใจไหมทีนี้ <laughs> เข้าใจหรือยัง อภัยทานคือทานสูงสุดครับ <laughs> คืออภัยเป็นบางเรื่องนะก็แม่ครูบาอาจารย์ครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ขอแล้ว อะไรขอแล้วขออีก ก็ไม่ไหวครับอาจารย์ ด้อยค่าทำลายจนอิ่มแล้วขออภัยขอโทษไม่ไหวครับคือคนตื่นธรรมอ่ะเวลาเขาพูดอ่ะเขาด่าไปก่อนนี่พอด่าไปอย่างเช่นพูดถึงเรื่องสังขารร่างกายที่ไม่เน่าเปื่อย พอพูดไปแล้วไอ้หมามันยังไม่เน่าเปื่อยเลยนี่ผมไม่ใช่ลบหลู่ครูบาอาจารย์นะผมยังเคารพถ้าเคารพแล้วมันจะพูดทำไมอ่ะ จริงไหม คือประโยคหน้าที่ว่า สังขารไม่เน่าเปื่อยหมามันยังไม่เน่าเปื่อยเลยนั่นคือทำลายไปแล้วนะทำลายไปแล้วนะนั่นน่ะ และประโยคหลังบอกผมก็ยังเคารพอย่างโน้นอย่างนี้ไอ้นั่นอีกประโยคหนึ่งนะ ถ้าคนมันยังเคารพมันจะไปพูดเพื่อการทำลายทำไมอ่ะ เราฟังไม่เข้าใจพวกนี้อ่ะคือ กุศโลบายการพูดมันดีทำให้ชาวพุทธเราหลงไหลไปเยอะแยะหมดอ่ะ หลงไหลไปเยอะแยะหมดอ่ะ ใช่ไหม พยาหมีปราบมารบอกได้แชร์โพสต์ <laughs> พระอาจารย์ต่อสู้โดยการวางแผนอย่างแยบยลมากครับ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามสับสนแน่นอนแหละ <laughs> แน่นอนแหละเอาเถอะนะคือให้เราเชื่อเถอะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะตอนนี้ขอพูดแบบยกอัตตาตัวตนนะยกอัตตาตัวตนนะยกอัตตาตัวตนคือลักษณะการพูดเหมือนว่าบังคับนะเหมือนกับบังคับนะ แต่จริงๆ ไม่ใช่บังคับแต่ยกให้ฟังนะ ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราต้องเชื่ออปปส.และลูกตถาคต ท่านทำอย่างไรให้ทำอย่างนั้นได้เลย ท่านว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้นไปเลย นี่เรื่องจริงนะ คือยกอัตตาตัวตนน่ะ แต่เพื่อไม่ให้เราอ่ะมีความคิดที่จะต้องสับสนนะ อย่างเช่นเขามาโพสต์เรื่องทนายอนันตชัยเขาเห็นโพสต์เราก็แชร์เลยไม่ต้องไปลังเล เขามีแผนอะไรหรอก เขามีอะไรร่วมมืออ่ะ <laughs> ไฟดับหมดแล้ว <laughs> นะคือเข้าใจใช่ไหมอ่ะ คือยกอัตตาตัวตนเลยว่า เอาไว้จะตรงต่อสองอปปสโพสอะไรมาเราไม่ลังเลเขาจะโพสของทนายอนันตชัยเราก็ไม่ลังเลโพสของลูกกถาคตก็ไม่ลังเลลูกกถาคตจะโพสของทนายอนันตชัยเราก็ไม่ลังเล โพสของอปปสเราก็ไม่ลังเลเข้าใจความหมายลึกๆเหล่านี้ไหม มิเช่นนั้นเราจะเพ่นพ่านมั่วหมดตามเกมไม่ทันเลย และ ลูกกถาคตเปิดตัววันนี้นะเดี๋ยวเขาจะมาตัดคลิป ตัดคลิปไปลงตามช่องต่างๆอย่าไปถือเขานะยิ่งทำให้ข่าวของเรากว้างยิ่งขึ้นเพราะเรามีข่าวสารแคบๆใช่ไหมอย่างเช่นแค่ Facebook หรือ TikTok ถ้าเขา นำลูกกถาคตไปโจมตีว่า อะไรอ่ะ ไหนประกาศได้ลาสิกขาแล้วอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่าไปสนอย่าไปสน มันมีข้อวินัยบางอย่างบางประการอยู่ อย่าไปสนนะ ยิ่งเขาเอาไปเปิดมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เราอ่ะคนรู้จักมากขึ้น การที่ลูกกถาคตได้ประกาศลาสิกขายิ่งทำให้คนสะเทือนทั่วไทยอ่ะจริงไหม จริงไหม แต่อาตมาจะพูดไว้อย่างนะ ขอพูดนะ จะคิดอย่างไรก็ช่างแต่ขอพูดนะ ขอพูดนะฟังให้ดีๆลึกๆคิดให้ลึกๆ ต่อไปนี้ท่านพระครูปลัดธีระ ลูกกถาคตไม่เอานะครับ ไม่เอา ไม่ใช่พูดทำลายท่านนะ แต่ในสถานะลูกกถาคตเคยไปเป็นหนังหน้าควายให้อยู่ๆทิ้งไปปล่อยให้ลูกกถาคตต้อง รับชะตากรรมแต่เพียงผู้เดียว เขารู้กันหมดแหละรู้ทุกกลุ่มมาแหละ แต่ไม่อยากซ้ำเติม เรากำลังมุ่งเป้าสู่กระโถนแต่ดันเอาตัวเองไปขอขมากระโถนไป จูบปากกับกระโถนน่ะไม่ใช่ขอขมา มันเหมาะสมไหมล่ะและทำให้กลุ่มชาวพุทธนี่ท้อถอยมากเลย สิ่งที่ท่านทำมาน่ะเคยยกผลประโยชน์ให้กลุ่มชาวพุทธบ้างไหมไม่มีมีแต่ประโยชน์เพื่อตัวเอง แม้กระทั่งกระแสข่าวก็เพื่อตัวเอง นี่ไม่ใช่ซ้ำเติมนะประกาศว่าไม่เอานะครับ เหมือนอาตมานี่โทรคุยกับผอ.ประพันธ์น่ะ บอกอาตมาอยากจะอย่างไรก็แล้วแต่ อยู่ไม่ได้ก็ลาสิกขาแต่จะไม่ยอมขายจิตวิญญาณเพื่อทำลายความรู้สึกของกลุ่มต่างๆเข้าใจไหม อยู่ๆให้ไปกอดคอเพื่อเอาตัวรอดไม่เอาหรอก เนี่ย คือความรู้สึกจริงๆ ถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ติดตาเสขานะครับ ก็ลองฟังดูเหตุผลก็แล้วกันนะถ้าเขาเอาคลิปต่างๆในวันนี้ไปตัดต่อหรือไปตัดอย่างไรเราอย่าไปสนยิ่งเขาไปขยายตามช่องต่างๆตามทีวีต่างๆในสถานะการเปิดตัวของลูกตถาคต เขาจะใส่ร้ายเขาจะเขียนข้อความอย่างไรเขาจะไปอ่านข่าวอย่างไรอย่าสนเพราะเขายิ่งเอาเราไปเปิดเท่าไหร่เขาคนอื่นเขาจะหันมากลับมามองว่ากลุ่มปกป้องศาสนามากยิ่งขึ้นน่ะ นึกออกยัง แม้แต่การที่โลกตถาคตต้องไปมีปัญหามาครั้งที่ผ่านมาเป็นข่าวดังไปทั่วจนคนไหลเข้ามา ดูเรื่องอปปส.ดูเรื่องลูกตถาคตมากยิ่งขึ้นน่ะจริงไหม เขาว่าช่วยขยายข่าวให้เราแต่เราต้องสละตนเองบางอย่าง เพื่อให้เป็น เกมในการที่เขาได้นำเสนอข่าวของเรา ถูกต้องไหม ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะที่ไอ้กระโถนมันสอนน่ะมันคนละเรื่องกันเลยกับที่อาตมาสอนไอ้คำสอนของพระพุทธเจ้าที่อาตมาจะอธิบาย เขานำ ไปเพื่อโลกียธรรมพาไปเพื่อความสนุกสนานเฮฮานี่แหละคือทางพ้นทุกข์การพึ่งตัวเองไอ้นั่นเขากำลังนำพา หาออกห่างจากคำสอนพระพุทธเจ้านะเขาจะมองว่าโอ้การสอนแค่นี้คือพ้นทุกข์แล้วสอนคำสอนในศาสนามันมีแค่นี้เองเนี่ย นึกออกไหม มันไม่ได้มีอะไรมากเลยมันมีแค่นี้เองไปฟังและสนุกก็คือพ้นทุกข์แล้วอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะนั่นแหละคือแนวทางของการดึงศรัทธาเพื่อให้ห่างออกจากคำสอนของพระพุทธศาสนาถามว่าไปฟังแล้วมันสนุกไหมสนุก และกลับมานอนทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์ จริงไหม ทุกข์เหมือนเดิม ทุกข์หนักกว่าเดิมอีก จริงไหม แต่การปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าอ่ะการใช้ชีวิตอยู่บนโลกเป็นตามปกติที่จะต้องสุขต้องทุกข์เพราะการเป็นการอยู่การอะไรสารพัดมันเป็นธรรมดาแต่ทุกข์ภายในจิตที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะที่ทุกวันวันหนึ่งความคิดมันพาไปทุกข์น่ะ 80% น่ะนั่นแหละสิ่งที่พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะให้เราพ้นทุกข์จากส่วนนั้นภายในจิต ถ้าพ้น ทุกข์ภายในจิตได้เมื่อไหร่ไอ้ร่างกายสังขารที่อยู่กับโลกมันทุกข์เป็นธรรมดาแล้ว หิวก็ทุกข์นั่งนานก็ทุกข์นอนนานก็ทุกข์จะอะไรก็ทุกข์แต่ถ้าในภายในจิตมันไม่ทุกข์แล้ว สิ่งเหล่านั้นมันเป็นทุกข์แห่งสัจธรรมคือความเป็นธรรมชาติ เข้าใจไหม Are you understand my teaching about dogma of the Buddha? เอาแล้ววันนี้เวลาพอสมควรนะสำหรับการที่ได้มาพบปะกันนะ <laughs> ช่วยแชร์ด้วยใครไม่แชร์ขอให้เป็นหนอนเป็นหนอนกันเลยกัน <laughs> ใครไม่แชร์ขอให้เป็นหนอนเป็นหนอนนะเอาแล้ววันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรนะก็ขอกล่าวถวายความเคารพคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพทุกรูปทุกนามนะครับกับผมและก็หากเกล้ากระผมได้ทำอะไรเป็นสิ่งที่อันไม่เหมาะสมหรือไม่สมควรเกล้ากระผมก็กราบขอขมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพทุกรูปทุกรูปทุกนามนะครับและก็ขอโทษขออภัยต่อท่านสมาชิกบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้เข้าใจผิดคลาดเคลื่อนหรืออันไม่สบายจิตสบายใจหรืออันไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเช่นเดิมนะยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะแต่ไม่ได้รักตัวเองนี่ รักทุก คนเป็นที่ตั้ง <laughs> เอาละวันนี้โมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ